ตั้งคณะที่ ยี่สิบสาม นะครับ คณะกรรมาธิการการพลังงานครับ ขอเชิญสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววชิรพรกาญจนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ดิฉันขออนุญาตเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการพลังงานจำนวน สิบห้า ท่าน ดังต่อไปนี้ ในสัดส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน สอง ท่าน หนึ่ง นางสาววชิรพรกาญจนะ สอง พันโทสินทบแก้วพิจิตร ในสัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน สี่ ท่านดังนี้ หนึ่ง นางสาววนิดา นุพสิทธิ์ สอง นายชนธานี เชื้อน้อย สาม นายปรเมศ วิทยารังสรรค์ สี่ นายสุภโชติ ชัยชัยสัตย์ ในในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวน สาม ท่านดังนี้ หนึ่ง นายพรเทพ สิริโรจนกุล สอง นายภควัฒน์ ศรีสุรพล สาม นายกิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวน สอง คนดังนี้ หนึ่ง นายภัทรพงศ์ ภัทรประสิทธิ์ สอง นายธีรเดช ตั้งมั่นก่อกิจ ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่าน นายอัครแสนสิริ โรวีระ ในสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งคน หนึ่ง นายพิทักษ์เดช เดชเดโช ในสัดส่วนพรรคชาติพัฒนากล้าจำนวนหนึ่งคน นายวรรณรัตน์ ชานุกูล ในสัดส่วนพรรคประชาธิปไตยใหม่จำนวนหนึ่งคน นายสุรทิน พิจารณ์ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับ จะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีผมเห็นตามที่ประชุมเห็นชอบตามนี้ครับ ขอเชิญเลขาธิการอ่านชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการพลังงาน หนึ่ง นางสาววรรณิดานพสิทธิ์ สอง นายชนธานีเชื้อน้อย สาม นายปรเมศวิทยาลักษร สี่ นายสุภโชติชัยสัตย์ ห้า นายพรเทพสิริโรจนกุล หก นายภาควัฒน์ศรีสุรพล เจ็ด นายกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ แปด นายภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ เก้า นายธีรเดชตั้งมั่นก่อกิจ สิบ นายอัครแสนคีรีโลวีระ สิบเอ็ด นางสาววชิราพรกาญจนะ สิบสอง พันโทสินทบแก้วพิจิตร สิบสาม นายพิทักษ์เดชเดชเดโช สิบสี่ นายวรรณรัตน์ชานุกูล และ สิบห้า นายสุรทินพิจารณ์
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการ